มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงประชาน้อมวันทา อดิศร ทูลเทิดองค์ราชันขวัญนคร พระเกียรติขจร ทั่วร่านภาลัย พระราชกิจ ทรงดำริวิเศษสรร คุณอนันต์บันดาลสุขทุกสมัย ประโยชน์เกื้อเพื่อประชานราไทย ใต้ร่มใบ บุญญาพระบารมี พระมหากรุณาเหลือกำหนด เกินจานจด ทดแทนองค์พระทรงศรี ตั้งจิตมั่น รวมใจรัก และภักดี พระภูมิจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ชัยตาแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร พร้อมคณะคุณครูอาจารย์ และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร